สวัสดีจ้ะ เอฟ ซี หรือผู้ที่ดูใหม่ทุกทุกท่าน ป้าเชงก็จะมาพูดถึงเรื่องไฟเกี่ยวกับไฟดูด หรือโดนไฟดูดหรืออะไรก็ตาม ป้าเชงมีความรู้มาตั้งแต่สมัย ก็จำพศไม่ได้ละสมัยป้าเชงทำดินน่ะไปส่งที่ การ คลองเตยตรงที่ใกล้ๆกับ ถนนอาจณรงค์ ตรงนั้นที่เขาสร้างมาสมัยนั้นพลเอกอาทิตย์กำลังเอกท่านก็ไฟไหม้ที่คลองเตยท่านก็ไปทำปลูกบ้านให้ชาวสลัมอยู่ ป้าเชงก็ไปถมดิน ก็ไปเจอคนถูกไฟดูด มีฝรั่งมาช่วย ไฟดูดเนี่ยหงิกไปแล้วนอนแหงแก่ไปแล้ว ฝรั่งตรงนั้นเขาก่อสร้างใหม่นี่ก็มีสังกะสีฝรั่งก็หยิบสังกะสีแล้วก็ลากคนที่โดนไฟดูดมานอนบนสังกะสีแล้วเอาทรายสาด แล้วป้าเชงก็เลยถามว่าโอ้ยช่วยได้ไงเราฟื้น เขาบอกจะให้ดีที่สุดคือเอาสังกะสีรองแล้วเอาคนอยู่ในสังกะสีแล้วเอาน้ำสาดป้าเชงก็ได้ความรู้มาตรงนี้แล้วป้าเชงก็ได้ช่วยคนมาก็ไม่น้อยกว่าสิบสิบรายละ โดยไฟดูดขนาดตาพลิกตาพลิกกลับเลยนะ ไอ้เท่าแก่มันกอดนิ่งตอนนี้บ้านไอ้กู้ที่พัทยามันก็มีสังกะสีอยู่ป้าก็เลยบอกไอ้กู้มึงไปเอาสังกะสีมา แหมแล้วน้ำราดไอ้เท่าแก่มันก็ใช้น้ำหยดไอ้กู้มึงตักน้ำมาพอตักน้ำมาเนี่ย ป้าลากไอ้เด็กคนนั้นลงมาจากรถแล้วก็นอนลงสังกะสีให้เด็กอุ้มลงนอนสังกะสีแล้วก็เอาน้ำนี่สาดแป๊บเดียวฟื้นกลับมาเลยตาที่พลิกเนี่ยฟื้นคืนกลับมา แล้วก็ในบ่อดินในอะไรต่างๆนี่ป้าช่วยเยอะแม้กระทั่งตกจากเสาที่เคเบิล ลงมาไปเข้าโรงพยาบาลที่อ่าวอุดมไปเด็กโทรมาบอกป้าเชงป้าเชงก็เข้าไปโรงพยาบาล นอนให้น้ำเกลือไม่เกิดประโยชน์ป้าเชงก็เลยบอกให้ถอดน้ำเกลือนางพยาบาลไม่ยอมถอดป้าเชงถอดเองมาให้เอาสังกะสีมามันก็ไม่แปลมาป้าเชงไปขับรถเอ๊ะรอตั้งนานไม่เอามาก็ยังให้น้ำเกลือป้าเชงใจร้อนก็เลยเข้ามาที่ร้านกมลตรงข้ามปากอ่าวอุดมป้าเชงก็เอาสังกะสีเนี่ย ลากมาเลยไม่ได้ให้ตังค์อ่ะเขาถามเจ๊มาเอาอะไรเออเดี๋ยวยืมสังกะสีก่อนหยิบสังกะสีไปก็โรงพยาบาลอ่าวอุดมไปป้าเชงก็ให้ เด็กอุ้มนั่นมาเขาบอกนางพยาบาลไม่ถอดสายป้าเชงดึงสายออกป้าเชงรับผิดชอบเองแล้วให้อุ้มเด็กที่ตกจากเคเบิลนั่น มานอนในสังกะสีแล้วให้น้ำน้ำมันมีอยู่แล้วในรถลาดไปเลยฟื้นแต่ขึ้นมาร้องหนาว นี่ เด็กตกจากเคเบิลก่อนอื่นที่จะโดนไฟดูดเอามาใส่สังกะสีแล้วน้ำราดมันจะฟื้นก่อนแล้วเรื่องบาดแผลค่อยตามมาว่ากันทีหลังรักษาตัวคือเอาไฟออกจากตัวก่อนโดยสังกะสีรองน้ำแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่มีสังกะสีฉุกเฉินปั๊บ ป้าก็ได้ความรู้จาก ลูกเขยลูกสาวนาเล็กชื่อนาเล็กชื่อเล็ก เขาเขาก็เป็นดาราอยู่ช่องสามแหละแล้วเขาก็มีสามีอ้วนใหญ่ลูกสาวตัวนิดเดียวสวย ก็แต่งงานกันใหม่ๆสามีก็ไป ไปแก้ไฟก็ถูกไฟดูด ความถูกไฟดูดเนี่ยสามีติดอยู่ก็นั่นเลย ดาราลูกสาวพี่เล็กเนี่ยก็วิ่งชนสามีตกไปในน้ำเลยตกไปน้ำนี่ตัวนิดเดียวนะไปอุ้มผัวตัวเบลอขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ไปพาดที่ที่หน้ารถจะให้น้ำมันออกจากตัวแต่เปล่าหรอก ฟื้น เพราะไฟดูดนั้นเอาตัวก็เปียกเอามาไว้ที่สังกะสีมันก็ฟื้น ไม่ใช่สำลักน้ำฟื้นเขากลัวสำลักน้ำเขาจะเอาพาดไปในรถให้น้ำมันออกไงแต่น้ำไม่ได้ออกไฟมันออกจากตัวอันนี้คือความรู้เพราะนั้นไปเชงเนี่ยเห็นในทีวีออกคนนั้นไฟดูดคนนี้ไฟดูด ไม่รู้จะแก้ไขแม้กระทั่งช่างไฟเองก็ถูกไฟดูดเมื่อเร็วๆเนี่ยก็ดูในทีวีก็ไฟดูดไม่รู้ทำไงตกมาก็ยังหายใจอยู่แบบแบบนั่นละรีบเอาพาดหน้ารถแล้วน้ำราดเลยน้ำตรงไหนมันก็มีทางนั้นแหละน้ำกินน้ำดื่มอะไรราดไปก่อนมันไฟออกจากตัวก็ให้ความรู้แค่นี้ตามประสบการณ์ที่ไปเชงมีมาไปเชงไม่ได้เรียนไปเชงไม่รู้รู้จากประสบการณ์จ้ะขอให้ไปใช้นะคะเชื่อก็ไปทำไม่เชื่อก็ตามใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ